สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเมธินี อนวชกุล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานธุรกิจการเดินทาง และการบริหารพาร์ทเนอร์คนขับ บริษัท Grab ประเทศไทยค่ะ สำหรับในปีที่ผ่านมาก็ต้องขอบอกว่าเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับ Grab เลยนะคะ ทั้งในแง่ของธุรกิจที่เติบโตมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่ๆคนขับ และกิจกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอิ่มฟินกินกับ Grab ม่วนมันฟัน Grab Grab Driver Better and Beyond อีกระดับของความพรีเมียม และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือ Grab Evolution ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Grab และพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจในการออกแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ นั่นก็คือแคมเปญผ่อนขับรับรถนะคะ ทำให้พี่ๆคนขับสามารถเป็นเจ้าของรถได้โดยที่ไม่ต้องมีเงินดาวน์ค่ะ เพื่อเป็นการก้าวเข้าสู่ปีใหม่แบบยิ่งใหญ่กว่าที่เคย และเป็นการตอกย้ำความสำเร็จ รวมถึงการเป็นผู้นำในการผลักดันการใช้รถ อี วี Grab ขอมอบแคมเปญสุดพิเศษให้กับพี่ๆคนขับค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมแจกรถยนต์ อี วี ฟรีให้กับพี่ๆคนขับนะคะ ซึ่งแซนดี้ขอบอกเลยว่าเรามีแจกด้วยกันหลายคันเลยทีเดียว สำหรับพี่ๆที่สนใจสามารถรอติดตามรายละเอียดได้ตามช่องทางต่างๆของ Grab เลยค่ะ และเนื่องในโอกาสวันปีใหม่นี้ แซนดี้ขออวยพรให้พี่ๆคนขับและครอบครัวมีความสุขมากๆ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง และขับขี่ปลอดภัยนะคะ โดยแซนดี้และทีมงานสัญญาว่าปีหน้าเราจะมีแคมเปญและกิจกรรมดีๆ ให้พี่ๆได้มาร่วมสนุกกันอีกค่ะ ขอให้พี่ๆอยู่กับ Grab ไปนานๆ ขับกับ Grab เยอะๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ